และนี่ก็คือไม้ประเภท Marching Percussion ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
Innovative FS-PR2 ครับ FSPR2
ถูกออกแบบโดย Paul Lennick รองศาสตราจารย์ด้าน Percussion ของมหาวิทยาลัย University of North Texas และยังเป็น Percussion Director ผู้ประพันธ์เพลงของวง Santa Clara Vanguard วง drum corps ระดับโลกที่ได้รับคะแนนกลองสูงสุดติดต่อกันถึง 4 สมัย ในรายการ Drum Corps International ปี 2016 ถึงปี 2019 และปีล่าสุดปี 2024 ครับ วัสดุเขาทำจาก White Hickory ที่มีความแข็งแรงทนทาน มีความยาวไม้กลองขนาด 17 นิ้ว และเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่จุด710 นิ้วครับ เหมาะกับสรีระของชาวเอเชีย และ long taper ที่มีขนาดยาว ช่วยให้แรง rebound ตอบสนองได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ มีเอกลักษณ์และจุดเด่นนะครับ ก็คือหัวไม้กลองรูปทรงบาเรลที่มีการออกแบบพิเศษคล้ายรูปทรงของลูกกระสุน ช่วยสร้างหัวเสียงให้มีความคมชัด ไม่ว่าจะเป็นความสูงของไม้แบบ full stroke หรือ tap stroke ก็ยังสามารถ control ได้ง่ายในทุกความเร็วของบทเพลงครับ และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาไม้กลอง snare marching ที่มีคุณภาพ
FSPR2
ของ Paul Lennick Model อาจเป็นคำตอบที่ดีของ snare line ทีมของคุณเลยครับ สามารถเข้ามาลองตัวจริงได้ที่ Music Arm ทั้ง 12 สาขาใกล้บ้านคุณนะครับ แล้วพบกันครับ
Music Arms.